ทำตัวให้สมเป็นลูกพ่อหน่อย ตอนนี้กำลังไปที่ไหน
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง แอ๊ดแอ๊ด ชาแนล วันนี้มาดูวันเพ็ญ
จำได้ว่าหนแรกที่เจอคุณที่บรัสเซลส์
ท่ามกลางสายฝน
ลีอาทำงานอยู่ที่สภา
ที่ตกกระหน่ำ ตอนนี้กำลังเก็บตู้หนังก็
ใช่ใช่ตอนนั้นเธอมีลูกชายแล้ว
ใช้ลำโพงข้างเดียวอีกข้างหนึ่ง
ฉันเพิ่ง19
ไม่ได้ใช้ปิดเอาไว้เพื่อที่จะเก็บให้ทันฝน
เขายังเป็นแค่ทารก ฉันก็ยังเด็ก
ก่อนที่ฝนจะตกหนักกว่านี้ ตอนนี้กำลังเร่งเก็บตู้กันอยู่
ฟังนะฉันรู้ว่าพี่เคยคิดกับฉันยังไงและฉันคงแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
เชิญติดตามชม
แค่อยากบอกให้รู้ว่า
สิ่งเลวร้ายที่สุดที่เขาน่าจะเป็นได้คือเห็นลูกตัวเองตาย
คลิปนี้ได้เลยครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
โอเคให้ไวหน่อยฉันอยากให้พวกเขาขึ้นเครื่องได้อีก6 ชั่วโมง วีซ่าหลายประเทศ ขอบคุณ ใช้ได้นี่
นายควรจะพักหน่อยนะ กำลังทำเอกสารอยู่
เรามาดู ความลำบาก
ทำไมนายไม่บอกฉัน
ของการทำหนังกลางแปลงที่มีฝนตก ในการเก็บตู้
ผมขอโทษ
ฉันไม่อยากได้คำขอโทษนาย ฉันอยากได้ความไว้ใจ
ความลำบากของการเก็บตู้ ทำหนังกลางแปลงท่ามกลางสายฝน
ฉันไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว งานนี้ ถ้าหากมันสำคัญกับนาย
มันสำคัญ
ขอบคุณค่ะหมอ นึกไม่ออกเลยว่าต้องทำยังไงที่จะเลี้ยงเด็กๆให้ดีได้โดยที่รายล้อมด้วยคนพวกนั้น แต่คุณทำได้ คุณปกป้องลูกๆหาทางออกจากปัญหา ตามลำพัง ฉันรู้ว่ามันรู้สึกยังไง ฉันผ่านมา ทุกคนสมควรได้รับโอกาสแก้ตัว
ความยากลำบากในการยกตู้ ในครั้งนี้
คุณคิดว่าที่ทำมันดีเหรอ คิดว่าได้ช่วยผม เห็นตัวเองเป็นฮีโร่
ฉันคิดยังไงไม่สำคัญ คนจ้างฉันที่ทำเรื่องที่เขาทำเองไม่ได้
อย่างฆ่าพ่อผมน่ะเหรอ แม่ผมจ้างคุณให้มาฆ่าพ่อผมสินะ
ไม่ใช่ที่แม่นายทำคือเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องนายกับน้อง ช่วยนายจากคุกที่พ่อนายจับยัดเข้าไป
พ่อไม่ได้อยากทำถ้าอยู่ข้างนอกพวกมันก็ฆ่าเราแล้ว
ใคร
พวกศัตรูของนากาซี่ไงพวกมันคงมาจับเราไปฆ่าแล้ว เขาให้เราเข้าไปเพื่อจะได้คอยดูแลเรา
เขาพานายไปเพื่อจะได้คุมนายได้
ไม่ เขาแค่ไม่ไว้ใจแม่ผม
ตาสว่างได้นะเขารู้ว่าถ้าถูกจับแม่จะพานายกับน้องไปใช้ชีวิตที่ควรจะมีข้างนอกไม่ใช่ติดแงกอยู่กับเขา
ลูกที่ดีควรจะอยู่กับพ่อของเขาสิ
พ่อที่ดีไม่ควรบังคับลูก
ใช่แต่อย่างน้อยพ่อก็ไม่ได้ทิ้งเราไป
นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ฉันเคยขอร้องพวกนายเพื่อเอาคืนการดูหมิ่นในครั้งนี้ ไอ้พวกโสโครกมาถึงบ้านเราและสังหารครอบครัวเราพี่น้องของพวกเรา ตามกฎของพระเจ้ามันต้องตายด้วยมือของพวกเรา พวกนายเป็นพี่น้องของฉันชีวิตฉันเป็นของพวกนาย ฉันจะตามนายจนถึงวาระสุดท้ายของฉัน ชีวิตฉันเป็นของนาย ชีวิตฉันด้วย นายกำลังโยนชีวิตของพี่น้องเราทิ้งงานนี้จบไม่สวยแน่ เราสู้เพื่อพี่น้องของเราเสมอ จนถึงหลังเลือดหยดสุดท้าย ผมไม่เคยลืมเรื่องที่พ่อได้สอนเอาไว้ ลุงอะ
นี้เราต้องใช้เครนช่วยในการยกเพื่อจะได้ง่ายในการยก ของตู้ลำโพงแต่ละใบแต่ละใบ ตู้ SA ดอก24 นิ้ว
นายกับลูกฉันเคยเจอกันแล้วพวกนายเล่นที่ชายหาดด้วยกันไม่รู้นายจำได้ไหม
กำลังจะขึ้น หลังรถ
ถ้ายังอยู่อายุคงเกือบเท่านายแล้ว
6 ล้อ
ครั้งสุดท้ายที่เจอเขาเขานั่งอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล วาดรูปอยู่ เขามีกระดาษกับดินสอสีกระจายอยู่ทุกที่เขาเคยชอบวาดรูป ฉันไปเพื่อบอกลาเพราะกำลังไปอัฟกานิสถานแล้ว ฉันรู้ว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้เจอเขาอีกเขาอาจไม่รอดแล้วตอนฉันกลับมา ฉันไปที่โรงพยาบาลและเขากำลังวาดรูปอยู่บนเตียง และจริงของนาย ฉันก็จากมา สิ่งสุดท้ายที่ลูกจำได้คือฉันจากมา แต่แม่ของนายเธออยู่ กับพ่อของนายหลายปีเพื่อให้นายปลอดภัย แม้ว่าเขาจะทำร้ายเธอต่างๆนานาทั้งที่นายเห็นหรือว่าไม่เห็นแต่เธอก็อยู่ เพื่อให้นายกับน้องสาวปลอดภัย ฉันจะไม่โกหกนะแต่มันจะยากขึ้นนับจากนี้นายจะต้องดูแลแม่เธอต้องการนาย นายต้องอยู่เคียงข้างแม่เหมือนที่แม่ทำให้นาย หรือไม่ก็ให้คำโกหกของพ่อกลืนกินนาย นายเลือกเองนะ
ปกติเขาไม่เป็นแบบนั้น ผมขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ไม่ เขากำลังมา
ได้ทำอะไรลงไป ศัตรูกำลังมาจากทางเหนือไปเร็ว
เก็บของเลยเร็วเข้า
เราต้องไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
มันหาเราเจอ ลิฟต์ลงไปชั้นล่างเดินนิ่งๆออกประตูหน้า จะไปที่จอดรถใช้รถกันกระสุนฝ่าออกไป ไปกัน จะบุกหรือรอมันลงมันจะลงมาทางเลือกเรามากกว่า แล้วเด็กๆล่ะ
ลูกทำอะไรลงไป
ผมขอโทษจริงๆนะ
ซันโดนี่ลูกทำอะไรลงไปเนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้เขาไม่ได้สนใจหรอกไม่ได้สนใจเรื่องลูกเลยสักนิดเดียวเขาจะฆ่าพวกเรานะรู้บ้างไหมทำอะไรลงไป
แค่กาเซียเป็นครอบครัวผม
แม่คือครอบครัวลูก นีน่าคือครอบครัวของลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง แอ๊ดแอ๊ด ชาแนล หนังกลางแปลงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
มาเร็ว
เฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้ามันกำลังบีบเรา ไปได้มาเร็วไปไป มาแล้ว